บริเวณจุดพิกัดจุดนี้คือแก่งจันทร์ครับ ตรงนี้นี่ครับ แม่น้ำโขงทั้งสายนะครับ ไหลลงมาปะทะกับ เกาะแก่งน้อยใหญ่ที่อยู่ นี่ครับตามน้ำโขงขวางกั้นลำน้ำโขงเอาไว้เลยนะครับ อันนี้ครับ ความอันตรายอยู่ตรงนี้ครับ การที่มันเป็นเกาะเป็นแก่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะ น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวกรากนะครับ ทั้งสายจะวิ่งจะไหลลงมาปะทะกับแก่งนะครับทำให้เกิดการตีคลื่น เป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ มุดลงไปใต้น้ำแล้วขึ้นมา ซึ่งเขาเรียกว่าการ turbulence หรือว่าการไหลแบบผันผวนนะครับของกระแสน้ำ นะครับ ตอนที่น้ำขึ้นไม่สูงมากนะครับ มันจะมีความอันตรายมากๆกว่าตอนที่มันสูงนะครับ อันนี้ในมุมมองผมนะฮะ ถ้าตอนที่น้ำสูงระดับน้ำสูงนะระดับนู่นระดับแนวทรายนู่นเลยนะครับ ก็คือหน้าน้ำนะครับ มันคือน้ำมันไหลเยอะเนาะ มันก็ถ้าเรือไหลมาก็จะไหลไปตามกระแสน้ำแต่อาจจะต้องระวังตรงปลายโขดหินหน่อยนะครับ มันจะทำให้ ท้องเรือแตกได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามัน ระดับน้ำมันลดแบบนี้นะครับ ดูนะครับนี่ฮะการไหลของน้ำเป็นแบบผันผวนนะครับเนี่ยครับ นี่ครับแบบนี้คือถ้าเกิดว่าคุณมีเรือนะครับ ถ้าไหลเรือมาดูสิ น้ำมันยังโค้งมาทางนี้อีกไหลลงไปนู่นแล้วยังโค้งมาแสดงว่าตรงนั้นคือ น่าจะเป็นแอ่งสะดืออะไรหรือเปล่านะครับไหลมาลงตรงนี้นะ เป็นทางน้ำมาตรงนี้ นะครับ ตรงนี้แหละครับ ถ้าคนตกเรือบริเวณนี้นะครับ ตกเรือบริเวณนี้แล้วนะครับ จะโดน น้ำมันดูดลงไปข้างล่าง เนื่องจากว่ามันเป็นเกาะแก่งข้างล่างนะครับ การที่เป็นเกาะแก่งข้างล่างแบบนี้นะครับน้ำดูดลงไปถ้าตกเรือปุ๊บขาเราจะโดนล็อกไว้ที่โขดหินข้างล่าง และไม่สามารถลอยตัวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจะพบว่ามีการรายงานและก็มีการบอกเล่าต่อกันมาว่ามีพบศพคนเสียชีวิตเยอะแยะมากมายบริเวณนี้นะครับของแม่น้ำโขง นะครับแก่งจันทร์ตรงนี้ครับอันตรายจริงๆครับตรงนี้ครับ นี่ครับแล้วก็เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะครับ บริเวณนี้ ก็มีคน พบเจอ นะพญานาคเช่นกันนะครับบริเวณนี้ครับอันนี้คือจากคำบอกเล่านะ ไม่ได้เห็นเองกับตานะครับ บอกว่าบริเวณนี้ก็มีสิ่งลี้ลับ ให้เห็นอยู่นะครับกลางค่ำกลางคืนก็มีแสงไฟพวยพุ่งขึ้นมาจากลำน้ำโขงนะครับคล้ายๆกับแก้วเสด็จ หรืออาจจะเป็น วิญญาณ หรือถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นการยิงปืนหรือเปล่าแต่ไม่ได้ยินเสียงกระสุนปืนนะครับ นี่คือแก่งจันทร์ครับ มีพญานาคบางคนก็บอกว่าเห็นงูใหญ่ ลอยขึ้นมากลางแม่น้ำโขงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็หายไปนะครับงูใหญ่มากๆเลยนะครับ แก่งจันทร์ครับ อันตรายสุดๆตรงนี้